เอาไปยกไป
เดินมาค่ะชะนีน้อย
ทุกคนต้องรีบทุกคนต้องรีบเข้ามา ทุกคนต้องรีบเข้ามาเลย
โอเค
ต้องยกยก
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก
เดี๋ยวแกเดี๋ยวแก
คนกัน
โอเคไหม
ไปเลยแม่ไป
กดได้ยัง
ห้าสี่สามสอง
ไปเร็วๆกดเร็ว ไปแม่ไปเร็ว เดี๋ยวของ
สอง สอง
อ่ะเริ่ม
อ่ะวันนี้มา
สอง
ยี่สิบสองปี Nine Entertain เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ครับผมก็บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับผมรู้สึกว่าแฟนๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนอกจากที่แบบว่าจะครบรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้วก่อนอื่นต้อง Happy Birthday ยี่สิบสอง ปี Nine Entertain นะครับผมอยู่คู่กับคนไทยก็จัดงานดีๆแบบนี้ให้เราได้มาเจอกับแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับก็ได้มาเจอกับพวกเราศิลปินดาราทุกคนนะครับ
ครับผมก็ Happy Anniversary ยี่สิบสอง ปีนะของ Nine Entertain นะครับแล้วก็เข้าร่วมมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับก็ขอให้
ใช่
Nine Entertain นะครับผมแบบว่าเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้จัดงานดีๆแบบนี้นะฮะแบบแบบอยู่คู่กับวงการบันเทิงต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุข
อืม ครับ
อ่าล่าสุดไปมาเก๊ามา
ครับ
ครับ
เออบ้านจ้าคือฮากันมากเลยรูปนั้น
โซเชียลแตกเลยค่ะ
อ่า
เออ
ยังไงคะ
ก็ก็กลับไปมาเก๊าครั้งนี้รู้สึกว่าเออโอเคก็แบบเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่าเออเป็นแฟนทางทางทางมาเก๊าฮ่องกงก็ทำความรับเป็นอย่างดีนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่ที่ได้ไปเจอแฟนๆตรงนี้นะครับแล้วก็เราได้ไปโชว์ให้กับแฟนๆได้ดูแล้วเราเหมือนเราได้ไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งด้วย
อ่าฮะอันนี้เป็นเป็นครั้งแรกไหมที่เจอแฟนๆที่มาเก๊าหรือเป็น
อันนี้เป็นครั้งที่สองครับที่ที่ได้เข้าที่กลับมาที่มาเก๊าอีกครั้ง
ที่สองแล้วใช่ไหม อ่าฮะ ยังตื่น
แล้ว moment เป็นยังไงบ้างครับพี่โน่แฟนๆแฟนๆยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วคือจะบอกว่าจากครั้งแรกมาครั้งที่สองเนี่ยเราเห็นความแตกต่างมากเพราะว่าเรายังเปิดคลิปนอนตอนอยู่ในห้องเราเปิดคลิปอยู่เลยว่าเฮ้ยครั้งมีคนมาเปรียบเทียบแบบว่าครั้งแรกอ่ะเรายังแบบมีแฟนคลับแบบนับจำนวนคนได้เลยแต่ว่าอีกรอบนึงคือแบบบัตรเต็มแป๊บเดียวคือบัตรเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าหรือว่าที่ฮ่องกงนะครับเราก็แบบดีใจมันดีใจที่ว่ากับสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำงานเราลงไปแล้วมีแฟนคลับชื่นชอบเราทั้งสองคนมากขึ้นก็ต้องขอบคุณนะครับผม非常非常非常的非常感谢对你们中国粉丝，感谢
ครับผม
มันโต
international fans. Thank you so much.
Thank you so much โตเจ
โอเค
โตเจ
มันโตก็มาแบบครั้งแรกเนี่ยแบบแบบแบบแปดสิบร้อยคนแต่ครั้งนี้โตเอาแบบโอ้โหเราแบบยังไงความที่แบบเราสองคนมันยิ่งใหญ่ยังไงคะครั้งนี้ มันเติบโตแบบก้าวกระโดด
ครับ จริงๆมันมันดีใจครับมันมันเป็นความอย่างอย่างที่พี่อู๋บอกครับเรารู้สึกว่าดีใจทุกครั้งที่แฟนคลับได้เห็นสิ่งที่เราตั้งใจทำออกมาแล้วก็โอเคแต่การตอบรับก็ดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เจอแฟนคลับแล้วเราได้เล่นเกมได้ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดถึงแล้วก็ได้กลับไปรอบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ happy เหมือนเดิมครับ
ผมส่วนตัวผมมองว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้เติบโตแบบยิ่งใหญ่มากแบบพลุแตกแต่ว่ามันคือระยะเวลาครบรอบหนึ่งปีเนาะที่เราทั้งทำผลงานเราได้ใช้ชีวิตต่างๆแล้วก็มีแฟนๆเริ่มเข้ามาสนใจต้าห์อู๋-ออฟโรดมากเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากๆอย่างที่ออฟโรดบอกเลยว่าในครั้งนี้มันมันค่อนข้างเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันอย่างเช่นที่ฮ่องกงเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปไหว้พระกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีแบบพายุเข้าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยมันกลายเป็น
ครับ ครับ
magic moment ที่พิเศษมากๆเลยได้ได้ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเช่นที่มาเก๊าเหมือนกันมันก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เราก็ไม่เคยได้เจอแบบนั้นเหมือนกันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการไป
ใช่ครับ
fan meet ที่ต่างประเทศได้ดีมากๆใช่ครับ
เรียกว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเนาะ
หลังจากนี้จะไปไหนคะมี plan ไปไหน
ครับก็จริงๆเรามี
ไปที่ไหน
world tour ประกาศออกไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะมีไป
ประเทศ
พนมเปญนะครับผมพนมเปญเสร็จปุ๊บเราก็ไปเวียดนามครับผมไปเวียดนามแล้วก็มีไปเกาหลีครับแล้วก็มีไปชิงเต่าครับผม
เวียดนาม ชิงเต่า
เยอะเหมือนเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ครับผมมีมีประกาศด้วยสำหรับ ยาวไปถึงต้นปีหน้าเลย
ปีหน้าปีหน้าแต่เขาอุบไว้ก่อนว่าที่ไหน
เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อน
ใช่เม็ดเยอะ
มันต้อง มันต้องเตรียมตัวยังไงกับการที่ไปไปหลายๆประเทศแน่นอนว่าโชว์มันอาจต้องไม่ซ้ำกันหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราเตรียมตัวยังไง
จริงๆ ข้อดีของการไป world tour คือ แต่ละแต่ละประเทศก็มี culture ไม่เหมือนกันแล้วก็ภาษาไม่เหมือนกันเลยเราก็อาจจะมีด้วยการเตรียมอะไรบางอย่างอย่างเช่นภาษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแม้แต่บางประเทศที่เราสามารถขอลิขสิทธิ์เพลงได้เราก็อาจจะใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แต่ความฟินก็คือเหมือนกันทุกที่
เหมือนเดิมเพราะว่าเราไปเจอแฟนคลับคนที่รักเราชื่นชอบในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ครับผมเราก็แบบไปเต็มที่เราเต็มที่ทุกที่อยู่แล้วความแบบเป็นต้าห์อู๋-ออฟโรดเราแบบไม่มีความแบบว่า drop แน่นอนเราแบบมามาเถอะครับผมมาเถอะเราพร้อมเจอแฟนคลับทุกคน
เออ
แต่ว่าสิ่งที่ยังติดใจที่มาเก๊าอยู่ก็คือที่ไปออกกำลังกายกันถอดต้องถอดเสื้อใดๆ
เจอหุ่นเอิญท่าคู่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ
ยังไงเจ๊
เคยบอกเคยบอกอ่ะเคยคุยกันไว้แล้วว่าที่เราไม่ออกกำลังกายด้วยกันเพราะอย่างนั้นแหละผมเป็นคนชอบขีดส่วนเขาเป็นคนไม่เอาไม่ยอมแพ้ผมเป็นคนขี้เอาชนะ
เออ
อ่า
ส่วนเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ถ้าเราออกกำลังกายด้วยกันมันจะเกินไปหน่อย
ครับ
เออ
นี่แต่ว่าวันนี้ผมไปออกกำลังกายมาเขาก็แบบเฮ้ยอยากไปออกด้วยนะ
อ่า
คือไม่ใช่อะไรเราอ่ะชอบเอาชนะแต่ร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นส่วนเขาอ่ะแข็งแรงมากเขาไม่ยอมแพ้สักที มันเลยเหนื่อยมากๆเวลาแบบว่าแบบไปเล่นด้วยกัน
เออ เฮ้ย มันดีนะแบบพี่อู๋พูดว่าเวลาเล่นออกกำลังกายต้องออกด้วยกันมันจะเป็นเหมือนส่งเสริมกันผมก็แบบไม่ยอมเขาก็แบบ
ไม่ได้พี่ห่วงเดี๋ยวถ่ายรูปตลอดมันเลยไม่
เขา เขา
ไม่ส่งเสริมหรือ
ไม่ได้
ก็ต้องสู้
แข่งกันส่งเสริมหรือแข่ง
มัน
ไม่มันทำให้เราออกกำลังกายแบบว่าโอเคแบบกินเยอะเราก็ต้องออกเยอะแล้ววันนั้นที่เราไปออกเพราะว่าเรากินเยอะมาก
กัน ของไป
กินเยอะมาก
กินเยอะมากทุกคน
มาเก๊าอร่อยของของกินอร่อยของทานอร่อยที่อร่อยทุกที่เลย
ของกินอร่อยมาก
ไม่แล้วคือคนโลกที่ออกแล้วแฟนไปทำใส่ต้องใส่เสื้อให้ยังไง
ฮ่องกงอีกแล้ว
อ๋อ
เห็นแล้วน่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากแล้วเขาตัดต่อเนียนมากเลยนะ
ใช่เขาจะตอบเป็นแบบมืออาชีพสุดๆ
ใช่
professional
เขาห่วงหรือเปล่าแฟนห่วง
น่าจะห่วงเลยครับ
ใช่ก็ด้วยครับหลายอย่างครับก็ออกกำลังกายมาแล้วก็นิดนึงนะ ก็นี่ผ่านผ่านคิว
เดี๋ยวไว้ปีหน้าเดี๋ยวไว้โชว์ด้วยกันจริงๆ
ซี อ่า
จะมีบ่อยๆไหมเหมือนแบบแฟนคลับก็ชอบเนาะ
ของดีต้องรอดูครับไม่น่าบ่อยครับไม่น่าบ่อย
พี่จะรอแคปด้วย
ไม่แล้วก็ประเทศมาเก๊าถอดแล้วประเทศอื่นเขาคาดหวังแล้วนะ
เออ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับพอแล้วครับ
เออ
ไม่มีแล้วครับ
อ่าฮะโอเคนะที่ชื่อเวทีแล้ว
ฝากหน่อยนะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ การให้มารอผลงาน
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้าห์อู๋ออฟโรดก็ยังจะมีผลงานเพลงต่อไปในอนาคตรวมถึงผลงานด้านการแสดงด้วยก็อย่าลืมใกล้ๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงานของงานประจำปีของช่องวันสามสิบเอ็ดวันสนั่นจอเดี๋ยวรอจับตาดูว่าต้าห์อู๋ออฟโรดจะมีอะไรแบบว่า movement อะไรหรือเปล่าปีหน้า
อ่าแล้วว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะ
ใช่
ครับ
อ่ะ
ครับเดี๋ยวรอดูได้เลยครับผม
อ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
insert แป๊บนึงนะเดี๋ยวทุกคนไปทีนะ